สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะอ้อยอยู่กับนะคะ น้ำมันนวดสมุนไพรเอ็นยืดนะคะ น้ำมันนวดจากสมุนไพรเอ็นยืด หลายคนนะสอบถามเข้ามาเยอะเลย สอบถามเข้ามาเยอะเลยว่าน้องอ้อยมันดีจริงไหมสรรพคุณคืออะไรบ้างนะคะ ด้วยราคาเพียงสองร้อยบาทนะ ด้วยราคาเพียงสองร้อยบาทในวันนี้คุณประโยชน์คืออะไรบ้างนะคะ สมุนไพรเอ็นยืดนะคะทำจากต้นเอ็นยืดจริงๆเลยหลายคนยังไม่เคยเห็นเดี๋ยวอ้อยลงรูปให้ดูนะ และทีนี้นะคะเขาสกัดนะด้วยนาโนเทคโนโลยีนะคะ ผ่านงานวิจัยมากกว่าเจ็ดปี แล้วก็สกัดโดยนาโนเทคโนโลยีซึ่งซึมได้แบบสุดยอดมากล้ำลึกมากเลย เอ็นยืดมีคุณสมบัตินะคะ คือช่วยให้ แผลเนี่ยสมานเร็วขึ้นหลายคนที่มีแผลเป็นหรือว่าแผลเบาหวานแผลกดทับแผลอะไรต่างๆเนี่ยหรือว่าแผลเรื้อรังที่มันทาแล้วมันใช้อะไรก็ไม่ค่อยหายนะคะ มันจะมีอาการปวดอยู่คุณทาตรงแผลได้เลยนะคะ ไม่เพียงเท่านั้นไม่เพียงเท่านั้นนะคะเอ็นยืดสมุนไพรนะน้ำมันนวดเอ็นยืดเนี่ยขวดเล็กๆแค่นี้ยังช่วยนะคะ คือบรรเทาอาการปวดต่างๆเลยหลายคนแบบหายขาดได้เลยนะคะ แล้วก็หลังหลายคนนะคุณยายนะอ้อยเห็นรีวิวคุณยายที่หลังค่อมๆหลังโก่งเลยนะคะ ด้วยอาการปวดเส้นเอ็นมันยึด แล้วเป็นมาสี่ปี เป็นมาสี่ปีแล้วใช้เอ็นยืดหายค่ะ สามารถยืดหลังได้เลยตอนนี้นะ เดี๋ยวอ้อยลงรีวิวให้ดูตรงนี้เลยนะคะอ่าแล้วก็เหมาะสำหรับคือทุกเพศทุกวัยอ่ะนะคะ น้องเด็กๆนะน้องอ่ะหลานนะคะที่ที่บ้านหลานนะเหยียบแก้วเศษแก้วมันเข้าไปในเนื้อแล้วขาบวมเลยเดินไม่ได้ร้องไห้ใหญ่เลยนะคะ ต้องผ่าออกแต่ว่าทาเอ็นยืดเสร็จแล้วหนึ่งคืนนะแผลแผลยุบ คือเท้ายุบเลยนะคะ ไม่บวมอ่าไม่บวมนะยังเดินได้แล้วก็คือพิษทุกอย่างหายนะคะนี่ดีมากสำหรับสมุนไพรเอ็นยืด ยังดูแลเกี่ยวกับเส้นตึงเส้นเอ่อเกี่ยวกับข้อเกี่ยวกับเส้นเอ็นนะคะ กระดูกทับเส้น ยังสามารถนะคะ บรรเทาอาการของผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงินนะคะโรคเสร็จสะเก็ดเงินต้องลองนะคะโรคสะเก็ดเงินหรือว่างูสวัสด์ใช้ได้ คือตัวนี้ดีมากๆเลย ดีมากๆเลยหลายคนนะคะ เดินไม่ได้ หลายคนเป็นเชื้อราที่เท้าที่มืออะไรเงี้ยทาได้ แล้วหลายคนที่แบบว่ามีอาการโดนแผลน้ำร้อนลวกแผลมีดบาดแผลอะไรเงี้ยแล้วเลือดไหลเยอะมากก็สามารถใช้สมุนไพรเอ็นยืดได้เห็นไหมคุณสมบัติเยอะมากอยากจะบอกว่าสามารถคือใช้ได้ในหลายๆ กรณีหลายๆทุกอย่างนะคะใครที่มือชาเท้าชานะคะ นิ้วล็อกอ่ะนิ้วมีอาการล็อกอย่างนี้นะไม่ว่าจะเป็นนิ้วมือหรือนิ้วเท้านะคะ ก็สามารถทาเอ็นยืดได้ยี่สิบนาทีมันก็จะคลายอย่างนี้ไม่เชื่อต้องลองนะไม่เชื่อต้องลองอ่าเดี๋ยวดูรีวิวกันเลยนะคะ สามารถบรรเทาได้หลายอาการมากๆเลยดูรีวิวนะคะ เพียงสองร้อยบาทเท่านั้นเองวันนี้ใครสั่งสามขวดนะคะห้าร้อยบาทส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะคะสามขวดห้าร้อยบาทส่งฟรี อี เอ็ม เอส หรือว่าใครอยากจะสมัครใช้ดีแล้วบอกต่อเนาะอยากจะสมัครเป็นตัวแทนวันนี้สมัครฟรีนะคะ แล้วก็จะได้น้ำมันนวดเนี่ยสามขวดในราคาสามเจ็ดห้าเท่านั้นเองนะคะ รีบติดต่อเข้ามานะ